สวัสดีครับหมอ
สวัสดี นี่คนไข้ถือรองเท้าเข้ามาทำไมคะเนี่ย
อ่ะ จะให้วางส่งเดชได้ไงล่ะครับ เดี๋ยวเนี้ยไว้ใจใครยาก เมื่อวานเนี้ยหมาดๆเลยสองคู่ครับหมอ
หายเหรอคะ
ไปเอาเขามาครับ
เออแต่หมอว่าวางลงก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อครับครับ
แล้ววันนี้เป็นอะไรมาคะ
อาการมันประมาณปวดหัวตามัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนผอมแห้งแรงน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นกร่อยกินอะไรก็ไม่อร่อยไม่รู้รสท้องอืดไม่ตดมีกรดในกระเพาะกระดูกก็เปราะฟันก็ปวด คุณหมอช่วยตรวจให้หน่อยได้ไหมครับว่ามันเป็นอะไรอะครับ
ถ้าเป็นขนาดเนี้ย หมอว่าจองห้องดีกว่าค่ะ
ห้องพักผู้ป่วยเหรอครับหมอ
ห้องดับจิตค่ะ
อุ้ย ถ้าอย่างนั้นไอ้พวกเมื่อกี้ผมไม่เป็นแล้วครับผมหายแล้ว แต่เนี่ยครับตอนเนี้ยมือผมสั่นอย่างเงี้ยไม่หยุดเลยครับหมอมันสั่นมาทั้งวันแล้วเนี่ย หมอช่วยดูหน่อยดิครับว่ามันเป็นอะไร
อืม กินเหล้าไหมคะ
กินกินครับหมอช่วยอย่างเงี้ยดีเลย ว่าแต่ร้านไหนดีอะครับ หลังคลินิกหมอไหมครับผมเห็นร้านเพิ่งเปิดใหม่พอดีเลย
หมอไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น เนี่ย พูดถึงเหล้าไม่ได้เลย ดูสภาพสิเนี่ย ทำไมถึงชอบกินกันนัก กินเหล้าแล้วมันได้อะไร
ได้ทุกเมื่อนะครับหมอ ถ้าหมอจะไปเมื่อไหร่อ่ะ ก็โทรบอกผมแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะชวนผมด้วยนะครับหมอไปแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วสรุปเขามาหาหมอทำไมวะเนี่ย อะไรของเขาวะ